สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันหยุดของผมนะครับ ก็จะพาทุกท่านนะครับ มาดูกระท่อมของผมนะครับ ที่นานะครับที่ ปลูกข้าวไว้นะครับ ตอนนี้ข้าวก็เริ่มที่จะสุกแล้วนะครับ ใกล้จะได้เกี่ยวแล้วนะครับผม อันนี้ที่สวนนี่ก็จะมีการ ผมก็จะปลูกไอ้นี่ไว้นะครับ บวบครับ เป็นบวบหอมครับ อันนี้ก็กำลังเก็บอยู่ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะได้ไหม ครับ เนื่องจากว่าได้มีการเก็บบวบไปแล้วเมื่อ3วันที่แล้วนะครับผม ก็เหลือไม่เยอะครับ ได้เท่านี้ครับผม นี่ก็ไปดูต่อไปดูที่สระน้ำครับ นะครับ ต้นไม้ในข้างๆก็จะเป็น ต้นบักแต้นะครับ ใครเคยกินบ้างครับ กินแล้ว ระบายดีเหลือเกินนะครับ ลมนะครับ อันนี้ก็สวนของนาของผมนะครับ บรรยากาศก็ไม่ค่อยมีแดดนะครับ แดดร่ม ลมปกนะครับ บรรยากาศดีมากครับ ไม่ร้อนครับ เย็นๆนะครับ อันนี้ก็ผมก็มาปล่อยน้ำออกจากนานะครับ โดยปกติแล้วนะครับว่า เวลานี้เราจะต้อง ใส่รอบนะครับ แล้วก็ขุดหลุมให้ปลามันเข้านะครับ แต่นี้ผมจะไม่ทำหลุมนะครับ เพราะว่าจะเอาปลา จะล่อปลาให้มันเข้าสระนะครับ บรรยากาศก็จะ ดีมากครับ ใครที่ ไปทำงานกรุงเทพนะครับ เนี่ยอยากให้เห็นเหลือเกินนะครับ บรรยากาศอีสานบ้านเฮานะครับ ทุกครั้งนะครับที่เรากลับมาบ้านแล้วเราได้มาเดิน ทุ่งนา แบบนี้นะครับ ก็จะทำให้แบบ มีความรู้สึกแบบมีพลังขึ้นมานะครับ เหมือนได้กลับมาชาร์จแบตนะครับ มาดูของคนอื่นรอบๆบ้างนะครับ ก็ สวยงามครับ ข้าวก็สุกแล้ว ใกล้จะได้เกี่ยวแล้วล่ะครับ ของใครได้เกี่ยวบ้างครับเนี่ย มีไหมครับ ใกล้จะได้เกี่ยวกันหรือยังนะครับ ทางนี้ยังไม่ได้เกี่ยวนะครับ ทางเจ้าเป็นยังไงครับ ได้เกี่ยวยังครับ พอพูดภาษากลางก็ติดตกภาษา บ้านตัวเองตลอดเลยนะครับ ครับเดี๋ยวผมก็จะกลับแล้วนะครับ เมื่อกี้ที่ข้ามไปเมื่อกี้ก็เป็น ร่องรอยนะครับ ที่ผมใส่รอบดักปลาไว้นะครับ แต่ว่าน้ำไม่ไหลละก็เลยเอารอบกลับบ้านละนะครับ ปลาปีนี้ตัวไม่ใหญ่ครับ เพราะว่าฝนมาช้าไปหน่อยนะครับ นู่นแหละครับ แล้วก็เปิดน้ำเบาๆไว้นะครับ รอปลาเข้าไปสระนู่นที่เห็นเป็นสวนนู่นแหละครับ สุด ไกลๆนู่นแหละครับ ไม่รู้ว่าปลาจะไปถึงไหมนะครับ พอจะกลับแล้ว ลืมกล้องครับ กลับมาเอากล้องก่อน อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับผม กดไลค์ กดถูกใจ แล้วก็ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ